มาวิเคราะห์กราฟวันจันทร์นะฮะวันจันทร์ตอนนี้นะฮะวันศุกร์ที่ผ่านมาเป็น non-farm นะครับทองได้ร่วงเหมือนเดิมเราเป็นเทรนด์ลงเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทองอยู่ในโซน demand zone ของหนึ่งชั่วโมงของสี่ชั่วโมงนะครับที่สามสองสองเจ็ดตรงนี้มันเลยมานิดนึงแล้วเด้งขึ้นจบด้วยแท่งขึ้นนะครับจบด้วยแท่งเขียวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์นะเทรนด์ใหญ่ยังเป็นขาลงอยู่นะในสี่ชั่วโมงนะครับ sell ยังได้เปรียบนะครับตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนเป็นขาขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าจะให้เปลี่ยนเป็นขาขึ้นต้องทะลุสามตรงนี้ข้างบนนี้ high ตรงนี้ที่สามสองสองเจ็ดสองแปดตรงนี้นะครับตรง high ตรงนี้นะต้องทะลุทะลุและยืนเหนือนะยืนเหนือ high แล้วก็ย่อลงมาทำ low ที่สูงขึ้นเนี่ยนี่คือการทะลุขาขึ้นนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ขา sell ยังได้เปรียบนะครับขา sell ยังได้เปรียบขาลงยังได้เปรียบเพราะยังเป็นเทรนขาลงวันจันทร์มีโอกาสที่จะลงต่อตามเทรนนะถ้าเราวิเคราะห์ตามเทรนเนาะแนวรับก็แนวรับที่ low เอ่อที่ demand เดิมของ day นะครับมาดู day กันนะครับเห็นไหมตรงนี้เนาะโซนนี้ที่ประมาณสามหนึ่งเก้า สามหนึ่งเก้าสี่เนาะสามหนึ่งเก้าสี่ถ้าเกิดลงมาเยอะนะครับมันจะชน low ตรงนี้ของ day อีกสามหนึ่งหกแปดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังด้วยตอนนี้หน้า sell ยังได้เปรียบอยู่ยังไม่เปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะครับเวลาเราจะเล่นก็เวลามันเด้งแบบนี้นะฮะเราต้องเปลี่ยนเป็นขาลงก่อนเทรนเป็นขาลงก่อนถึงจะเล่นตอนนี้มันเด้งขึ้นมาเยอะนะครับเปลี่ยนเป็นขาลงต้องทำไงนะครับก็อาจจะเป็นแท่งกลืนกินนะครับแท่งกลืนกินใน เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ อะไรเงี้ยเหมือนจังหวะพวกเนี้ยนะครับที่มันลงมาเนี่ยเป็นแท่งกลืนกินก่อนทั้งนั้นนะครับขึ้นมาปุ๊บนะครับเป็นแท่งกลืนกินชน high ไม่ทะลุ high นะครับลงมาต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกันนะครับการที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยใน time frame ใหญ่มันยังลงอยู่ก็ใน time frame ย่อยต้องปรับตัวเป็นขาลงก่อนหรือทำ high ทำ low ที่ต่ำลงเนี่ยถึงค่อยเล่น sell เพื่อความชัวร์ confirm นะครับเพราะฉะนั้นหน้า sell ได้เปรียบนะครับหน้า buy ต้องให้ทะลุ high ข้างบนนี้ถึงจะถึงจะเล่น buy ได้อย่างอย่าง confirm อย่างปลอดภัยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับวัน